ส่งมอบรถใหม่ป้ายแดงกันค่ะ กับคันนี้ที่จอดอยู่ด้านหลังของต้อมนะคะ Highlander เกรด L 4 ประตูเกียร์ออโต้นะคะ วันนี้ จะพามาดูนะคะว่าคันนี้เขาใช้เงินออกรถเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ 39,000 บาทพร้อมตกแต่งให้ครบเลย กับตัว 4 ประตูยกสูงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้คือคุ้มและจบที่ 39,000 จริงๆนะอันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยโรงงานสเปคเดิมๆของเขาเลยก็หน้าตาแบบนี้เลยนะคะล้อขนาดขอบ 17 เนาะไม่คันนี้ไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะเดิมๆลูกค้าขอแบบสายคลีนนิดนึง ฟิล์มเซรามิกกันสาดเบ้ามือจับต้อมติดตั้งให้ครบเลยนะคะ ด้านท้ายก็เดิมๆแล้วก็กระบะ liner พร้อมใช้งานขนของเนาะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าเวลากลับต่างจังหวัดเทศกาลเผื่อเราขนคงขนข้าวกลับมา กินที่บ้านเนาะ นี่เลยภายในตกแต่งให้ครบเลยนะคะ เบาะหนังต้อมเปลี่ยนให้ทั้งคันเลย พร้อมบุ ข้างๆให้ด้วยนะคะทำครบ